สวัสดีค่ะ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาค่ะ กลับมาพบกับพี่น้องๆอีกแล้วนะคะ พอดีตอนนี้ที่อเมริกาบ่ายโมงตรงพอดีค่ะพี่อรวีก็เลยขึ้นมาทำอาหารกลางวันค่ะ ก็พอดีห้องครัวยังใช้ทำอาหารได้อยู่นะคะ พี่ก็เลยขึ้นมาทำอาหารบนบ้านนะคะ แต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวนั่งทานในห้องครัวเลยค่ะ เพราะว่าห้องทานข้าวก็ยังซ่อมแซมไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราทำก็เป็น ที่ทานข้าวเล็กๆนะคะ พี่ก็เดี๋ยวนั่งทานที่นี่เลย มาดูวันนี้พี่ทำอะไร พี่อรวีทำบะหมี่ค่ะ ทำบะหมี่เกาหลีค่ะน้องๆคะ น่าทานไหมคะ ทำบะหมี่เกาหลี เป็นบะหมี่แบบนี้ค่ะ แบบเผ็ดคูณ2ค่ะ เป็นบะหมี่เผ็ดคูณ2นะคะ ก็พี่ชอบทานมาก ก็ทานเป็นประจำเลย เป็นอาหารประจำบ้านเลยค่ะ ก็ ทานง่ายๆนะคะ ก็ มีส่วนผสมอะไรก็ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป พี่เป็นคนที่ชอบเอ็นแก้วนะคะ พี่ก็จะตุ๋นเอ็นแก้วไว้ตลอดเลย ตุ๋นเอ็นแก้วแล้วก็พวกเครื่องในพวก30 กลีบผ้าคีริ้วนะคะ แล้วก็พวก เครื่องในเนื้อวัวค่ะ พี่ก็จะ ต้มตุ๋นไว้นะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่กับบะหมี่ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ขาวหรือบะหมี่เกาหลีอย่างเงี้ยพี่ก็จะทำ แต่ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานน้ำซุปเยอะ ก็จะทำเป็นบะหมี่แห้งแล้วก็น้ำขลุกขลิกค่ะ ก็ทานกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ พอดีวันนี้ไม่มีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อที่ทำคราวที่แล้วที่พี่อรวีเคยทำวิดีโอไว้หมดแล้วนะคะ คราวที่แล้วนี่พี่ทำลูกชิ้นไว้2กิโลครึ่ง ตอนนี้หมดแล้ว หมดเมื่อครั้งที่แล้วค่ะที่ ทานเมื่อไปสักอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็หมดแล้ว ตอนนี้เมื่อวานก็ไปซื้อ เนื้อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากทาน บะหมี่เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไม่ขี้เกียจก็ว่าจะทำลูกชิ้นเนื้อไว้ทานอีกนะคะ หรือไม่งั้นก็จะไว้ทำพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงบ่ายสองโมงแล้วก็เดี๋ยวทำก็จะใช้เวลาเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็น เดี๋ยวไม่มีเวลาทำอาหารเย็นก็จะเหนื่อยซะก่อน ก็เดี๋ยวบางทีอาจจะ คงเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ เนี่ยค่ะดูสีสันสิคะ น่าทานมากเลย สีสัน จัดจ้านเลยค่ะ เผ็ดมาก นี่เผ็ดคูณ2เลยนะคะน้องๆคะ พี่เป็นคนชอบทานเผ็ด แต่ก่อนเนี่ยตอนที่ ยังอายุไม่เยอะเนี่ยทานเผ็ดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พออายุเยอะแล้วเนี่ยก็ทานเผ็ดน้อยลง แต่ก็ยังทานเผ็ดอยู่ดีค่ะ ทานเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการจุกเสียดก็ทานยาตามเข้าไปเลย2เม็ด จบเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะว่าทำไม ยังชอบทานเผ็ดอยู่ทั้งๆที่ทานไม่ได้ ก็เพราะว่าเป็นคนชอบทานเผ็ด ลูกอีสานชอบทานเผ็ดค่ะ อร่อยมากเลย แต่ขอเติมน้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำปลาทิพรส เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ จืดก็ไม่อร่อยเนาะไม่เข้มข้น แล้วก็ทำเป็นบะหมี่แห้งน้ำขลุกขลิก ก็มีใส่ขึ้นช่ายแล้วก็หอมต้นหอมเข้าไปนิดหน่อย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราทำแบบแห้งเลยเนี่ยไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เพราะว่าบะหมี่ยี่ห้อเนี้ย เขาเข้มข้นจริงๆ แล้วก็รสนี่ไม่ต้องเติมเลยพอดีมากเลย แต่พอดีเมื่อกี้เราทำเติมน้ำเข้าไปก็เลยทำให้มันจืดนิดนึง แต่ยังไงก็เราเป็นคนชอบเข้มข้น เรา ก็ค่อยชอบแบบไหนแล้วก็ปรุงเข้าไป แล้วก็โรยกระเทียมเจียวเข้าไปนิดนึงค่ะเมื่อกี้มาทานด้วยกันนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานมาก พี่ระวีก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมันง่ายแล้วก็สะดวก นี่ก็เป็นเอ็นแก้วค่ะน้องๆดูเดี๋ยวพี่จะชิมให้ดูนะว่าอร่อยไหมเอ็นแก้วพี่ตุ๋นเองเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ เจริญอาหารแน่ๆเพราะว่าได้ทานเผ็ดวันนี้ <laughs> ห่อหนึ่งค่ะทำทานทีละห่อ ทำเยอะกว่านั้นก็ทานไม่ไหว เพราะว่าห่อหนึ่งก็เยอะ เวลาทานเส้นบะหมี่เนี่ย พี่อวีก็จะทานคนเดียว เพราะว่าเวลาทำเนี่ยทำคนเดียวเลย เพราะว่าคุณแจ็คเนี่ยจะเป็นคนที่ ไม่ทาน คุณแจ็คเป็นคนไม่ชอบทานเส้นค่ะ เวลาพี่อวีทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ทำทานคนเดียว ก็ต้องทำ เมนูกันคนละอย่าง คือทานไม่เหมือนกัน เวลาวันไหนที่เราทานก๋วยเตี๋ยวตอนเป็นอาหารเย็นนะคะ เป็นอาหารเย็นหรือเป็นอาหารกลางวันอะไรก็ช่างเนี่ย ถ้าเขาอยู่ด้วยนะคะ ก็ต้องทำเมนูคนละเมนู เพราะว่า เขาเป็นคนที่ไม่ทานบะหมี่ คือทานไม่เก่ง ทานเส้นหมี่ไม่เก่ง ถ้าทานเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะเปื้อน ทานไม่ก็เลยไม่ค่อยชอบทานทั้งๆที่ชอบก๋วยเตี๋ยวแต่ ความที่ว่าทานแล้วเนี่ย เสื้อเปื้อนทุกครั้งเลย ก็เลยไม่ชอบทานว่างั้น <laughs> อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะน้องๆค่ะ นี่ก็เป็น 30 กลีบนะคะ ที่พี่ต้มไว้นะคะ หอมแล้วก็อร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้เหมือนกัน บ้านพี่นะ แม่เคยพาเรียกตาสับปะรด เรียกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นกระเพาะหมูอะค่ะ เอ้ย เป็นกระเพาะเนื้อค่ะ อร่อยมาก พี่อรวีจะเน้นกินพวก เส้นกินน้อยๆ แล้วก็กินพวกนี้แทน เนี่ยชอบเอ็นแก้ว แล้วก็30กลีบกระเพาะอะไรเงี้ยที่เราตุ๋นไว้ค่ะ มาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆค่ะ อร่อยมากค่ะ เปื่อยกำลังดีเลยค่ะน้องๆค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะน้องๆไปหาซื้อมาทานดู ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่า confirm ว่าอร่อยจริงๆค่ะ ชอบมาก พี่อวีชอบมากเลย อร่อยมาก อยากให้มาทานด้วยกันค่ะ เพราะพี่อวีทานคนเดียวนะคะ ตอนนี้ เหงาๆคนเดียว แต่ถ้าน้องๆก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะคะ พัดลมเสียงดังๆ เสียงดังมากเลย เพราะว่าช่างที่เข้ามาเตรียมที่จะทาสีวันพรุ่งนี้ค่ะ เขามาโป๊สี ตามพวกขอบอะไรต่างๆไว้ค่ะ แล้วเขาเปิดพัดลมไว้ เมื่อกี้เขาก็มาบอกพี่ก่อนที่เขาจะไปบอกว่ายังไงรบกวนให้อย่าปิดพัดลมนะคะ เปิดไว้ทั้งคืนเลย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะได้มาทาสี ค่ะ ก็ บ้านก็เสร็จประมาณ 70% แล้วนะคะ ก็ อีกไม่นานก็คงจะได้ย้ายเข้ามา นอนในบ้านได้ปกติละ ก็ตอนนี้ก็อดทนหน่อยๆก็นอนในรถ แต่ก็ยังดีที่ว่าอย่างที่พี่เคยบอกว่า ยังดีที่ห้องครัวเนี่ย ยังขึ้นมาแล้วก็มาทำอาหารทานในห้องครัวได้อยู่ค่ะ อร่อยมากค่ะ ชีวิตอยู่ในต่างแดนก็อย่างนี้ค่ะน้องๆ ก็ จะให้สะดวกสบายเรื่องอาหารการกินก็คงจะไม่เหมือนที่เมืองไทยเราค่ะ ที่เมืองไทยเนี่ยอยากทานอะไรบางทีเราก็ไม่ต้องได้ทำเองเราก็ไม่ต้องไป มาทำให้ยุ่งยากเสียเวลาแค่อย่างอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ไปนั่งทานอยากทานอะไรก็สั่งทานได้สบาย แต่อยู่ที่นี่เราอยากทานอะไรเราก็ต้องซื้อมาทำมาเตรียมไว้หมดเลยนะคะเนี่ยคือทุกอย่างในตู้เย็นเนี่ยพี่อวีต้องมีหมดเลย พี่อวีก็จะมียิ่งช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะ มีตู้แช่เหมือนที่เขาแช่ไอศครีมที่บ้านเรานะคะ พี่ก็จะมีตู้แช่นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูวันหลังนะคะ ก็จะเตรียมอาหารทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซี่โครงหมูเนื้อหมูเนื้อทำสเต็กเนื้อหมูเนื้อไก่ทั้งไก่เป็นตัวหรือเป็นชิ้นเนื้อปลาทั้งเป็นตัวแล้วก็ที่เขาแล่แล้วนะคะ พี่ก็จะเอามาแพ็ค ทำเป็นแต่ละครั้งสำหรับทานนะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลย ช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อของบ่อยๆ บางทีหิมะตกนะคะ หิมะตกเยอะๆแบบเนี้ย ทานกันต่อค่ะ คุยกันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เป็นเพื่อนพี่อรวีหน่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ดูสิคะ <laughs> ทานง่ายๆ สบายๆ สไตล์อรวี นี่คือคอนเซปต์ของพี่ พี่ทำอะไรทำอาหารหรือจะกินหรือจะทานอะไรก็ได้ ง่ายๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตองค่ะ แค่เราได้ทำอาหารเราก็มีความสุขแล้ว แล้วก็สะอาดนะคะ ปลอดภัย ทำทานเองที่บ้าน เสียงพัดลม ดังหน่อยนะคะ เพราะว่าช่างเขาเปิด เป่าสีค่ะ สีที่เขาโป๊ไว้วันนี้ค่ะ พรุ่งนี้เขาจะมา ทาสีแล้วค่ะ ดีใจจะได้บ้านใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ 30% แล้ว 30 กลีบอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่ต้มไว้ตุ๋นไว้ตุ๋นใส่ยาจีนไว้หอม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจนกินกระดงกระเด็นไปหมดแล้ว <laughs> อร่อยมาก พอเรามีทุกอย่างเตรียมไว้ครบเสร็จแล้ว เรามีอุปกรณ์ทุกอย่างครบไปแล้วเนี่ย เราก็ทำแค่ 5 นาทีเราก็ได้ทานแล้วเนาะบะหมี่ อร่อยค่ะ น้องๆที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยคงจะคุ้นชินกับบะหมี่ยี่ห้อนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะมีขายตามร้านทั่วๆไปนะคะ ร้านเอเชียทั่วๆไป แต่ว่าน้องๆที่อยู่เมืองไทยลองทานดูนะคะ ที่ชอบเผ็ดๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมาก นี่พี่ไม่ได้เติมพริกป่นเลยนะคะเนี่ย ใส่แต่พริกที่เขาจะมีเครื่องผสมมาให้เรียบร้อย อร่อยมากจริงๆ แล้วก็เผ็ดสะใจค่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ต้องขอบคุณน้องๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเยี่ยมบ้านพี่อรวีนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ไว้ ยังไงพี่อรวีจะไปเยี่ยมทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนะคะ เราจะได้คุยกัน หรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวอะไร ก็ทักทายกันมาได้นะคะ พี่ยังไม่ได้ทำวิดีโอที่เป็นเรื่องราวของตัวเองเท่าไหร่ก็ ส่วนมากก็จะเป็นการอยู่การกินการไปการมาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทำอะไร แล้วยิ่งช่วงนี้โควิดเนี่ยพี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่บ้านก็เลยเป็น แม่บ้านอเมริกาจริงๆค่ะน้องๆค่ะ <laughs> อยู่บ้านจริงๆค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยตั้งแต่โควิดนะคะ30 กลีบอร่อยมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยจังเลย ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่อยู่วอชิงตันนะคะ ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางสโปแคน พี่อรวีอยู่ที่สโปแคนวาเล่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ ยังไงกิ้งกั้งมาหาได้เลยนะ ส่งข้อความมาเลยได้นัดเจอกันหรือว่าแวะมาทานข้าวมาทานอาหารอีสานที่บ้านพี่อรวีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ พี่ทานนี้จนเราก็เผ็ดมากๆ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่พริกอะไรเพิ่มเลยนะคะ แต่เผ็ดมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะเพื่อนๆ อากาศที่สโปแคนหนาว รู้สึกจะ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยพี่รีจะตื่นตี 5:30 6 โมงเช้าทุกวันเลยนะคะ ก็ตื่นมาเนี่ยก็ ยิ่งอยู่ในรถบ้านเนี่ยเปิดมาก็ต้องขึ้นมาใช้ห้องน้ำข้างบนใช่ไหมคะเพราะว่าพยายาม save ห้องน้ำในรถเนี่ยจะใช้เฉพาะกลางคืน ถ้าเช้ามาเนี่ยก็จะขึ้นมาใช้ห้องน้ำอยู่ข้างบนนะคะ ช่วงที่รถบ้านซ่อมแซมเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องได้ดูแลเรื่องถังเก็บของเสียในรถนะคะ ก็ อากาศหนาวมากเมื่อเช้าแล้วก็พออาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็เลยใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็เมื่อเช้านี้พออาบน้ำเสร็จก็ไปส่งของไปเมืองไทยนะคะ ก็อากาศหนาวค่ะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวทั้งวันเลยค่ะวันนี้อากาศหนาวจริงๆ ก็คิดว่าวัน 2-3 วันนี้ถ้าเกิดอากาศยังหนาวอยู่อย่างนี้ พี่ก็จะย้ายพวกกระถางดอกไม้ที่เอาไว้ตรงระเบียงบ้านนะคะ เข้ามาไว้เก็บไว้ในห้องครัวก่อน เพราะว่าถ้าเกิดรอให้บ้านเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเกิดเขาเหี่ยวก่อนเนาะเสียดายเพราะว่าต้นไม้ที่เนี่ยค่ะแพงมากๆ แล้วก็พี่ก็ดูแล รักษาเขาอย่างดีเลยเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่ๆต้นใหญ่กันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเหี่ยวแล้วก็ตายซะก่อนจะเสียดายมากๆเลย ก็คลิปนี้ก็ คงพอแค่นี้เพราะว่าก็ มันจะนานไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นเพื่อนพี่อรวีนะคะ แม่บ้านอเมริกา ก็ขอบพระคุณจากใจค่ะ แล้วก็ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ก็ติดตามคลิปวิดีโอของแม่บ้านอเมริกาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แชร์เรื่องราวในชีวิตนะคะ เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงาให้กันนะคะ แต่ว่าท่านใดถ้าเกิดว่า มีอะไรข้อสงสัยหรืออยากจะแนะนำนะคะ ติชมก็สามารถส่งมาใต้คลิปวิดีโอให้กับแม่บ้านอเมริกาได้เลยนะคะ ก็ยินดีรับฟังและก็จะปรับปรุงและพัฒนาคลิปให้ดีๆยิ่งขึ้นต่อให้ยิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ายังใหม่ในการทำวิดีโอลง YouTube นะคะ ก็เป็นน้องใหม่จริงๆค่ะ ก็แม่บ้านอเมริกาเพิ่งทำวิดีโอได้อยู่ 2 เดือนค่ะ ก็ยังใหม่การตัดต่ออะไรก็ยังทำไม่เป็นนะเพื่อนท่านไหนที่มีความชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องการตัดต่อวิดีโอ หรือยังไงก็แนะนำแม่บ้านอเมริกามาได้นะคะ ยินดีแล้วก็จะขอบคุณมากๆค่ะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ